สกร.วาไรตี้เมืองสุพรรณบุรีสวัสดีค่ะ ครูกีค่ะ
ครูแก้วค่ะ วันนี้เราอยู่กับต้นไม้ที่อยู่คู่เมืองสุพรรณบุรีของเรามาเป็นเวลาช้านานนะคะ นั่นก็คือต้นตาลค่ะ
พอดีเลยนะคะครูแก้วสกรเมืองสุพรรณบุรีของเราในตอนนี้เนี่ยเรามีนโยบายที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของเราค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือขนมไทยที่ทำจากต้นตาลชนิดนี้ค่ะ ซึ่งครูกีมั่นใจเลยนะคะ ว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยจะต้องหากินได้ยากมากแน่ๆครูแก้วพอจะทราบไหมคะว่าเป็นขนมไทยชนิดไหน
ค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะครูกีบอกได้ไหมคะ
ขนมไทยที่เราจะพาไปดูกันในวันนี้นะคะ คือขนมขุยหนูค่ะ ซึ่งการทำและความเป็นมาเนี่ยเป็นยังไง เราไปรับชมกันเลยไหมคะ
รับชมกันเลยค่ะ
แต่อันดับแรกที่เราจะไปนะคะ เราต้อง
ไปเก็บลูกตาลก่อนค่ะ
ถูกต้องค่ะเชิญค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันกับป้าใหญ่และป้าอุทัยนะคะ วันนี้เราไปเก็บลูกตาลกันมานะคะ อยากจะรบกวนคุณป้าช่วยทำขนมขุยหนูให้ทานหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ลูกตาลเพื่อยีเนื้อนะคะ นี่ต้องทุบอย่างนี้นะคะ
ก็จะแกะเปลือกออก
เพื่อยีเนื้อ ให้มาเป็นลูกตาล
พยายามไปให้เละ ไม่งั้นเราก็จะยีไม่ออก
ป้ามีวัสดุเกลือไว้ตั้งเมื่อคืนเนี่ยค่ะ พร้อมใช้ค่ะ นี่ไงคะ เราไปประกอบได้เลยค่ะ
เอาน้ำตาลที่เทใส่กระทะ
แป้งข้าวเจ้า 500 กรัมนะคะ เนื้อตาล 200 กรัมนะคะ
แล้วก็ทำการนวด ถ้าเป็นใส่สูตรลูกตาลเราใส่แต่เนื้อตาลไม่ต้องใส่กะทิไม่งั้นแป้งจะเหลวยีไม่ออกแต่ถ้าเป็นสูตรที่ไม่ใช้เนื้อตาล เราจะต้องเอากะทิไปนวดกับแป้งแล้วถึงจะเอามายี เรายีเสร็จแล้วเราก็จะเอาขนมนี้ไปนึ่งกันนะ ไปพาด ปิดฝาเรียกขึ้นเตานึ่งประมาณ20 นาที
เดี๋ยวเราจะได้กินขนมขุยหนูจากลูกตาลกันนะคะ และแต่ระหว่างรอเราจะไปทำสูตรอื่นกันนะคะ
ค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะมีปรับเปลี่ยนอะไรเข้าไปคะ
คือเปลี่ยนจากเนื้อตาลเป็นกะทิ เดี๋ยวเราทำสูตรใหม่นะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่กะทิลงไปเพื่อจะนวดแป้งค่ะ
ช้อนไหมคะ
เดี๋ยว พอก่อน
ค่ะและขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนของการยีแป้งนะคะ เพื่อเตรียมแป้งสำหรับไปนึ่งค่ะ
ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดขนมดูกันนะคะ ว้าว หอมลูกตาลจังเลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามามูนกันนะคะ
ค่ะระหว่างรอมูนนะคะ เราก็จะเตรียมแป้งเพื่อที่จะทำสีต่อไปค่ะ ค่ะและขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนของการผสมสีกับน้ำเชื่อมนะคะ เพื่อที่จะเอาไปมูนกับแป้งที่เราเตรียมไว้ค่ะ โดยสีที่เรานำมาวันนี้นะคะ จะมีสีแดงกับสีเขียวค่ะ ซึ่งสีแดงของเรานะคะ จะได้มาจากดอกกุหลาบค่ะ และสีเขียวของเราได้มาจากดอกอะไรคะครูปอแก้ว
ใบเตยค่ะ
ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องค่อยๆใส่สีแล้วก็ค่อยๆมูนนะคะ โดยเราจะทำในช่วงที่แป้งมันกำลังร้อนๆค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปลองทำขนมขุยหนูตามดูนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะครูปอแก้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ และนี่คือขนมขุยหนูนะคะ เป็นขนมไทยที่ชาวตำบลทับตีเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ได้มีการสืบทอดต่อกันมาค่ะ สำหรับ EP หน้านะคะ จะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจ ฝากติดตามกันใน EP หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาหารชนิดนี้เป็นนมคุยหนูนะคะ ที่กำลังจะลืมเลือนไปก็ขอบคุณสกลของอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณนะคะ ที่มาฟื้นฟูขนมชนิดนี้ขึ้นมาค่ะ เพราะว่าลูกตาลเนี่ยมันจะมีอยู่ตามหัวไร่ปลายนานะคะ ที่ชาวบ้านเอามาทำขนมทานกัน แล้วก็ใช้กันเป็นประจำนะคะ มันเริ่มลืมเลือนไปจากตำบลนี้ค่ะ เพราะว่าคนสมัยใหม่เนี่ยเขาลืมขนมชนิดนี้แล้วค่ะสกลเขาเริ่มพัฒนาจะฟื้นฟูอาหารไทยๆขนมไทยๆสมัยโบราณนะคะ ขอเชิญชวนนะคะ เข้ามาชมรายการของชาวจังหวัดสุพรรณและอำเภอเมืองของสกลที่ฟื้นฟูมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะจากสาวตำบลทับตีเหล็กแก่ๆคนนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ป้าเป็นคนทับตีเหล็กหมู่ที่1อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีที่มานั่งอย่างนี้คือขนมคุยหนูเป็นขนมโบราณทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายสีเหลืองทำมาจากลูกตาลสีชมพูสีนี้ทำมาจากธรรมชาติเพราะว่าสูตรนี้ได้ก็ได้มาจากปู่ย่าตายายตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายไม่มีใครทำแล้วเดี๋ยวนี้สกลที่มาอนุรักษ์ขนมพื้นบ้านไทยขึ้นมาอีกแล้วก็ได้มาฟื้นฟูที่นี่ได้จะป้ามาเป็นต่อให้ที่นี่ป้าก็ขอขอบคุณสกลที่ได้อนุรักษ์ขนมไทยขึ้นมา สวัสดีค่ะ